งานที่เราทำหนักๆเนี่ยมันจะเบาๆลงได้โชคลาภ
มีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆไม่ขาดสายเลย หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงที่บ้านคุณอรุณเนี่ย หลังจากที่เชิญอาจารย์มาประมาณปีไหนพอทราบไหม
ปี62ค่ะ
ปี62นะครับอันนี้ปี
พฤษภา 62
62 พฤษภา62มีการเปลี่ยนแปลงประมาณสัก ปีกับ
4 เดือน
4 เดือนนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงคิดว่าตัวอาจารย์สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ไหม
คิดว่าได้นะ
ตอนแรกอะ
ตอนแรกอ่ะ
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ก็ดูหลาย
หลายๆอาจารย์เหมือนกัน
ครั้งจนว่าไม่ดูเคสของอาจารย์ที่ออกรายการนะคะก็เลยเพื่อนๆที่เขาโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยปัญหามันคล้ายๆกับของเรา
อ๋อ ครับ อ๋อ
เสร็จพอถึงเจาะไปลึกๆก็มันก็ใช่อ่ะ
อ๋อ
ว่า
เป็นไปได้ไหมว่าอาจารย์ช่วยคนอื่นแต่ไม่ช่วยคุณอรุณ
เป็นไปไม่ได้
<laughs> ทุกคนต้องเหมือนกันหมดนะครับเพราะอาจารย์ถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ว่า จะอยู่จุดไหนของเมืองไทยนะครับอาจารย์ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยคุณอรุณหลังจากที่ปรับเปลี่ยนของอาจารย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1 ปีกับ
1 ปีกับ4 เดือน
4 เดือนรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างดีไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะโอเค จุดแรกที่จะมาดูก็คือตรงประตูบ้านอาจารย์ไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมถึงทำประตูมาทำประตูบ้านอย่างนี้เป็นอะไรอ่ะทำไมถึงไม่ทำประตูบ้านตรงนี้คุณอรุณคิดอะไรอยู่บ้านมันแปลกๆไหมทำไมถึงทำมาเฉียงเฉียงเอียงเอียงเนี่ยมันไม่โอเค
จังหวัดตรังเราส่วนใหญ่เลยนะคะถ้าหากว่าถนนอยู่ข้างหน้าค่ะประตูมันต้องอยู่ตรงนี้อะค่ะ
ส่วนใหญ่ ครับ ต้องอยู่ตรงนี้ <laughs> ใช่ แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาทำอย่างนี้
พอว่ามาดูของอาจารย์แล้วก็ปรึกษากับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็เข้ามาจัดนะคะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าให้หันหน้าไปทางตะวันออกเฉียงใต้อะค่ะ
ทราบไหมว่าทำไมถึงอาจารย์ให้หันทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าปรับตรงนี้แล้วนะ
ครับ
งานที่เราทำหนักๆเนี่ยมันจะเบาๆลงเบาลงเบาลงเยอะเลยอาจารย์
เบาลงไหม เบาลงเบาลงแล้วที่สำคัญได้อะไรเพิ่มเติมรู้ไหม
ได้โชคลาภ
ได้โชคลาภ สิ่งที่เจอในบ้านนะครับจุดแรกที่สำคัญที่สุดคือการตั้งหิ้งพระนั่นเองถามว่าทำไมถึงต้องเป็นหิ้งพระเรามาดูช้าๆนะ เป็นพระพุทธนะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับตั้งจากพื้นเนี่ยสูงขึ้นมา1.50 เมตรไม่เกิน1.60 เมตรอันนี้อาจารย์ให้เต็มร้อยละจุดที่2สังเกตพระสงฆ์นะครับด้านซ้ายด้านขวาไม่มีอะไรรองท่านเลย แปลว่าในหลักเนี่ยพระสงฆ์กับพระพุทธสามารถอยู่รวมกันได้แต่สูงต่ำไม่เท่ากันก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดีสังเกตดีๆนะครับอาจารย์ก็จะให้มีเทียนให้มีความสว่างนะครับเป็นเทียนจริงหรือเทียนหลอกก็ได้ถ้าไม่มีก็คือสังเกตนะครับไฟจากข้างบน นี่คือสิ่งที่ดีๆนะครับ สิ่งต่อมาไฮไลท์มากเลยคือการวางแก้วน้ำแก้วน้ำตรงนี้อาจารย์ไม่ได้สนใจนะคุณจะใช้แก้วพลาสติกแก้วเป็นกระดาษแก้วอะไรไม่สนใจไม่ใช่เป็นสาระสำคัญสาระสำคัญคือความสูงคือต้องได้สูงสัก4นิ้วครึ่ง5นิ้ว6นิ้ว7นิ้วแล้วแต่คุณเลยสำคัญคือเปลี่ยนน้ำทุกวันสำคัญนะครับเปลี่ยนน้ำทุกวันสิ่งที่ได้นะครับอาจารย์จะบอกนะครับคือ1คนที่ดีๆเข้ามาหาคุณนะครับคนที่ไม่ดีมาแต่ไม่เกิน2ครั้งข้อที่2นะครับมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆไม่ขาดสายเลยโดยเฉพาะคุณอรุณเขาบอกว่าทำสินค้าอย่างหนึ่งคืออะไรนะ
พริกค่ะพริกไทยดำ
พริกไทยดำ เคยคิดไหมว่าอันนี้จะเป็นธุรกิจเสริมให้เรา
แบบว่าน้อยน้อยมากอะเพราะว่าปีแรกที่ได้ผลผลิตเนี่ยคือน้อยมาก
น้อยมาก น้อยมาก
แต่พอว่ามาจัดบ้านตรงเนี้ยค่ะเริ่มจะผลิตผลก็เยอะขึ้น
เยอะขึ้นงานประจำคือ
คือข้าราชการค่ะ
เป็นข้าราชการ งานที่2คือปลูกพริกไทยเล่นๆนะครับอันนี้คือรายได้เสริมปลูกพริกไทยมาประมาณกี่ปีเข้าปีที่
ใช่ค่ะ ปีที่3ค่ะ
ปี3ปีแรกได้เงินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ต่อปี
ปีแรกกันผลผลิตไม่ได้เพราะว่ามันก็
เป็นศูนย์เลย
ศูนย์เลย
ตอนนั้นเจออาจารย์ยัง
ยังไม่เจอ
ฟังดีๆนะครับปีแรกผลผลิตไม่โอเค
ไม่โอเคเลย
เลยไม่รู้จะทำไงลองเชิญอาจารย์โชคดีมาดูบ้านเท่ากับมาเจออาจารย์คือปีที่2หรือเปล่า
ปีที่3ค่ะ
ปีที่2ผลผลิตอยู่ที่
ปีที่ 2อยู่ที่ก็ประมาณสัก20,000ประมาณนะคะ
ปีแรกไม่โอเคปีที่ 2 20,000เรามาดูปีที่3กันอยู่ที่
ไม่โอเค 20,000 อยู่ที่ประมาณ40,000ถึง50,000ได้ค่ะ
4 ถึง 50,000 จากปีแรกไม่ได้อะไรเลยปีที่2
ค่ะ
20,000 ปีที่3เพิ่มขึ้นมา 100% เลยปีแรกคุณไม่ได้ปีที่2เนี่ยคุณได้ 20,000 ปีที่3ถ้าคุณได้มา 15,000 ไปว่าไม่โอเคแต่หลังจากปรับเปลี่ยนกับอาจารย์เนี่ยจาก 20,000 ขึ้นมาเป็น 40,000 แล้วกันไม่ต้องเอา 10,000 ขึ้นมา 40,000 เท่ากับคุณขึ้นมา 100% ละ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่แปลกมากนี่คือจุดแรกเลยนะครับคือการตั้งหิ้งพระนะอาจารย์พูดด้วยความสัตย์จริงคุณอรุณก็พูดจริงเพราะว่าไม่ได้มีการโกหกเพราะว่าไม่มีสคริปต์พูดจากความรู้สึกจริงๆเลยนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอ
ที่สำคัญ
เพิ่มอีกอย่างหนึ่งเพราะว่ามาตั้งหิ้งพระแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ได้โชคลาภเข้ามาด้วย
ได้โชคลาภ
จากเดิมหิ้งอะค่ะเล็กนิดเดียวเองค่ะเพราะว่าระลึกถึง
เล็ก
พระพุทธชินราชที่ว่าอาจารย์แนะนำมา
นี่ไปเช่าที่แถวไหนวัดไหน
ที่วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
โหนี่จากจังหวัดตรังไปกรุงเทพก็ตกประมาณเกือบ900โลละจากกรุงเทพไปที่วัดใหญ่พระพุทธชินราชก็อยู่ที่ประมาณ300กว่าโลอีกรวมๆ1,000 กว่ากิโลแปลว่ามีจิตที่อยากจะได้
ใช่
นะครับ
อยากจะได้อะไรมันก็จะได้เข้ามา
ให้หมดเลยเหรอ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเราขออะไรไม่ใช่ว่าท่านจะไม่ให้นะแต่สิ่งที่เราขอนะฟังอาจารย์นิดนึงนะครับสิ่งที่เราขอเป็นสิ่งที่ถูกหลักถูกต้องนะครับไม่มีเหตุผลที่เขาไม่จะไม่ให้ เพราะว่าวัดในเมืองไทยมีเยอะแยะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลยไปที่ไหนก็ได้แต่อาจารย์เคยย้ำนะครับในรายการว่า
ค่ะ
ถ้าไปได้นะครับหนึ่งในนั้นคือวัดพระพุทธชินราชหรือวัดใหญ่นั่นเองสองก็คือวัดพระพุทธโสธรนะครับสามวัดใหญ่นะครับวัดใหญ่เนี่ยอาจจะมีวัดพนัญเชิงวัดป่าเลไลคือพระอะไรก็ได้ในเมืองไทยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะคืออาจารย์จะเน้นเป็นพระพุทธสวยงามมากนะครับถ้ามีโอกาสก็ไปเช่าคราวนี้ว่าการไปเช่าเนี่ยให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่5นิ้ว7นิ้ว9นิ้วและ12นิ้วหลังจากที่ปรับเปลี่ยนมานะครับก็คือตั้งแต่ปี62กว่าแล้วก็มาปี6นี่คือต้นปี64เริ่มต้นสิ่งที่ดีๆแล้วที่สำคัญนะครับมีน้ำเต้า น้ำเต้า
น้ำเต้านี้นะคะเพราะว่าได้โชคลาภมาอีกครั้งหนึ่งก็เลย
ซ้ายกว่า เอามาจากน้ำเต้าเหรอ
ค่ะ
ดูจากไหนอะ
คือ โชคลาภจากที่บ้านนะคะแล้วก็พอได้โชคลาภเสร็จก็เลยไปทอนน้ำเต้าจากอาจารย์
อ๋อไปทอนภาษาทางใต้นะครับคือ
มาวาง
ในหลักก็คือไปเช่านั่นเองนะครับเขาเรียกว่าไปทอนนะครับเดี๋ยวคนก็ไม่เข้าใจเอ๊ะอาจารย์ไปทอนอะไรนะอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็คือได้บูชาน้ำเต้า1คู่นะครับเนี่ยในหลักเนี่ยถ้าใครได้อย่างเนี้ยสิ่งที่ดีก็เกิดขึ้นไม่ใช่คุณอรุณคนเดียวนะครับสิ่งท่านใด
ค่ะ ไปทอน ไปเช่า ต่อ
นะครับที่ไปบูชาทำลักษณะเดียวกัน ย่อมได้เหมือนกันโดยที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในบ้านหลังเนี่ยของคุณอรุณเนี่ยมีอยู่3ห้อง นะครับห้องนี้เป็นห้องลูกคนเล็กนะครับคนก็หลายๆท่านก็สงสัยว่าอาจารย์การนอนเนี่ยมันต้องอิงกับดวงไหมต้องอิงกับอะไรหรือเปล่าอาจารย์บอกไม่ได้อิงกับอะไรเลยในตามตำราหลักฮวงจุ้ยเนี่ยห้องหน้าสุดต้องเป็นลูกคนเล็ก แต่ถ้ามีลูกคนเดียวก็ให้คนคนเดียวเนี่ยมานอนอยู่ส่วนหน้าบังเอิญว่าคุณอรุณมีลูก2คนนะครับคนแรกคือลูกชายคนที่2คือลูกสาววันนี้ห้องเนี้ยที่อาจารย์มาให้มาถ่ายทำเนี่ยเนื่องจากห้องเนี้ยเป็นลูกสาวคนเล็กนะครับถามว่าอาจารย์ทำไมถึงไม่ให้ลูกชายมานอนอยู่ข้างหน้าให้ลูกสาวไปนอนข้างหลังเพราะถือว่าในตามตำราเนี่ย ลูกคนโตต้องนอนข้างหน้า ลูกคนเล็กต้องนอนข้างหลังอันนี้คือตำราไหนอาจารย์ไม่ทราบแต่ตามตำราของอาจารย์อาจารย์ถือว่าคนเล็กต้องอยู่ข้างหน้า เพื่อที่จะได้ฟังพี่แล้วก็ได้ฟังพ่อแม่ต่อนะครับก็คือหลักง่ายๆก็คือหน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกนะครับลูกสาวนอนทางหันศีรษะไปทางขวามือก็คือหันไปทางทิศใต้นั่นเองลองสังเกตนะครับก็ง่ายๆก่อนหน้านี้นอนที่ไหน
ได้ ก่อน หน้านี้ไปนอนที่ห้องด้านหลังค่ะ
ด้านหลังฟังใครไหม
ค่ะ ไม่ฟังเลย
ไม่ฟังใครนะครับนอนห้องข้างหลัง
เถียงด้วย
เถียงใครบ้าง
เถียงทั้งพ่อทั้งแม่
ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็พี่
พี่ด้วยไม่ฟังเลย
ไปว่าไม่โอเคแล้วลองปรับเปลี่ยนดูซิว่าในการปรับเปลี่ยนของอาจารย์มันจะดีหรือไม่ดี
เพราะว่าปรับเปลี่ยนขึ้นก็เริ่มขยันเรียนขึ้น แล้วก็คบ
หนึ่งนะครับขยัน
ขยันเรียนขึ้นแล้วก็ จะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่
เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เชื่อฟังพี่ด้วย
พ่อคุณแม่ ค่ะ
ข้อที่ 3
แล้วก็ที่สามก็เพื่อนเพื่อนที่ดีๆเข้ามา
ก็คือในหลักของอาจารย์คือพูดง่ายๆสรุปสั้นๆคือ ทำถูกหลักถูกต้องได้ทุกคนนะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ลูกสาวคนเล็กนอนมาฝั่ง ทางทิศใต้นะครับ ถัดจากตรงข้างไปทิศใต้คือทิศเหนือละนี่คือลูกชายในการนอนของลูกชายคนโต ถามนิดนึงว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในตัวเขาบ้าง ก่อนหน้านี้เขานอนที่ไหนก่อน
ก็นอนห้องนี้แต่ว่าหันหัวไปทางนู้นหันหัวไปทางทิศใต้
หันศีรษะไปทาง หันไปทาง ลูกชายต้องนอนทางทิศเหนือแต่ไปนอนทางทิศใต้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใต้ ก็ดื้อ
ข้อแรกคือดื้อนะ
ดื้อแล้วก็เที่ยว
เที่ยวไม่บอกแม่เลยตอนนั้นเจออาจารย์ยัง
แล้ว ยังไม่เจอ
ไม่ใช่ว่าเจออาจารย์แล้วยังเที่ยวเหมือนเดิมนะมีไหมมีเที่ยวไหม
ไม่ขยันเรียนขึ้นตอนนี้
ขยันเรียนขึ้น
ค่ะ
ข้อที่3
ข้อที่สามก็
ข่าวดีคือ
สอบเข้ามหาลัยได้ที่หนึ่ง
สอบได้ ที่ หนึ่ง
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
พระนครเหนือเหรอ
วิศวะไฟฟ้าค่ะ
จริงๆอาจารย์บอกนิดนึงนะคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยโอกาสที่จะสอบในเขตพระนครเนี่ย
ใช่ น้อยมาก
ไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะที่จะสอบได้แล้วสอบได้ที่หนึ่งด้วยเหรอวิศวะไฟฟ้าเนี่ยจบออกมาอาจารย์บอกว่าไม่ต้องไปหางานเลยงานมาหาเราเองเลย
ค่ะขนลุก
ก็คือมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือต้องเข้าใจอย่างว่าพี่คนโตยังนอนห้องนี้เหมือนเดิมแต่นอนตำแหน่งของผู้หญิง
หันหน้าไปทางนู้นค่ะ
ก็คือไม่เชื่อฟังนะครับนะไม่เชื่อฟังเลยแล้วก็ไม่สนใจเรียน นะครับถามว่าเป็นเพราะอะไรนะครับในหลักก็เนี่ยพ่อแม่อยู่หลังสุดก็จริงแต่เนื่องจากนอนผิดนะครับคำว่านอนผิดของอาจารย์คือตำแหน่งผู้ชายนะครับต้องนอนทางทิศเหนือแต่เนื่องจากลูกชายเนี่ยไปนอนทางทิศใต้
ใช่
ซึ่งเป็นตำแหน่งของลูกสาว
ค่ะ
เนี่ยมีความคือนอนผิดอาจารย์นอนผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
ใช่เปลี่ยนเลย
นะครับ ก็นี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณอรุณปรับเปลี่ยนนะลองดูว่าลูกชายเป็นยังไงจากคนที่ดื้อก็เป็นไปไม่ดื้อคนที่ไม่ขยันกลายเป็นคนที่ขยันนะ
ค่ะ ค่ะขยัน
ดูแล้วมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะเป็นไปได้
ค่ะ
ลูกสาวคนเล็กนะตอนแรกก็ไม่ได้ขยันเดี๋ยวนี้ขยัน
ขยัน
นี่มันเป็นเพราะอะไรอ่ะไม่ใช่เป็นเพราะอาจารย์มาติวเขานะอาจารย์จะบอกนะเกิดจากอะไรก็เกิดจากคุณอรุณเชื่ออาจารย์นะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้
ค่ะ
ทุกอย่างนะครับ มาต่อเลยนะครับ
ค่ะ
อ้าวนี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไร
เครื่องอบโอโซนค่ะอาจารย์
อะไรนะเครื่องอบโอโซนเครื่องอบโอโซนเนี่ยดียังไงอ่ะ
เครื่องอบโอโซน ก็จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของในร่างกายจะดีขึ้นนะคะ
หรอแปลว่าคนที่ป่วยสามารถใช้เครื่องตัวนี้ดีเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้แล้วราคาสูงไหม
ก็สูงเล็กน้อย
สูงเล็กน้อยแปลว่าไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการสุขภาพดีอย่ามีเงื่อนไขอย่ามีข้อแม้ สินค้าตัวนี้ สามารถติดต่อใครอ่ะ
ติดต่อได้เลยุ
ค ณอรุณบอกเบอร์โทรเลย
063 9 931 8960
063 นะ อ้าวขออีกครั้งหนึ่งช้าๆ
063
063
931
931
8960ค่ะ
8960 ถ้าใครต้องการสุขภาพดีเครื่องโอโซนตัวนี้นะครับดีต่อสุขภาพยังไงลองโทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงยังไง
ค่ะ
นี่เป็นห้องของพ่อแม่นะก่อนหน้านี้คุณอรุณนอนห้องนี้เปล่า
ค่ะนอนห้องนี้ค่ะ
ห้องนี้หันไปทางไหนดี
ทางหน้าบ้าน
หันออกหน้าบ้าน ก็คือทิศตะวันออกก็คือหันออกหน้าบ้านโดยตรงเลย
ค่ะ ค่ะ
นอนมากี่ปี
10 ปี
10 ปีเลยทำไมนึกยังไงถึงมาเปลี่ยน
<laughs> ก็อาจารย์มาจัด
ฟังอาจารย์อีกแล้วนะ
ค่ะ จัดให้
คนที่มีครอบครัวได้แต่งงานนะครับกับผู้หญิงโสดซึ่งการนอนมีความแตกต่างกันอยู่นะครับพอมานอนห้องนี้อ่ะ หลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ที่นอนหันออกหน้าบ้านเปลี่ยนมานอนทางนะทางฝั่งเนี้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ก็อยู่กันแบบ ไม่ได้
ไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
หมายความว่าสมัยก่อนนอนหันออกหน้าบ้านเนี่ยทิศตะวันออกเนี่ยก็คือทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกันบ้างค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ก็เลยพอหลังจากทางทิศตะวันออกเปลี่ยน มาทางทิศเหนือ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะไม่ทะเลาะกันคราวนี้ว่าใครนอนซ้ายใครนอนขวา
ไม่ทะเลาะกัน ก็ ด้านฝาตรงนี้ค่ะหนูนอน
คุณอรุณนอนแล้วฝั่งนู้นคือสามีนอนก็คือถูกหลักและก็ถูกต้องคือการนอนอย่างนี้สังเกตนะครับห้องนี้ไม่มีอะไรเลยและที่สำคัญนะจุดนี้ถ้าท่านสังเกตว่ามีหน้าต่างวิธีการแก้หน้าต่างที่มีอยู่ตรงศีรษะก็คือทำผ้าม่าน
แล้วก็ซ้าย แฟนนอนค่ะสามีนอน ค่ะ
เนี่ยง่ายๆอย่างนี้แค่นั้นเอง จบแล้วไม่มีอะไรยากเลยนะตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือการติดตั้งแอร์
ค่ะ
จะสังเกตง่ายๆนะครับว่าอยู่ตรงปลายเท้าพอดีเลยถามว่าอาจารย์ทำไมไม่ติดตรงนี้ทำไมไม่ติดตรงนี้
เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
ก็ปวดขามั่งปวดหัวด้วยไม่สบายบ่อย
ปวดขา ปวดหัวโดยไม่มีสาเหตุนะการตั้งตรงนี้ก็คือเย็นแต่ในหลักทางของอาจารย์ถือว่าไม่ถูกหลักถูกต้อง ถามว่าในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยพื้นเล่นระดับจากสูงต่ำลงต่ำลงต่ำลงที่นี่เขาเรียกว่าได้ทรัพย์เกี่ยวกับการกินนะครับกินยังไงนะที่ไหนอร่อยชอบซื้อกลับมาเก็บที่บ้านเก็บจนเน่าแล้วก็ทิ้งจะบังคับโดยตัวมันเลยและจุดที่สำคัญที่สุดนะครับประตูหน้าใหญ่ประตูหลังต้องใหญ่ไม่ได้เลยนะครับประตูหน้าใหญ่ประตูหลังต้องเล็กมาสังเกตนะครับช่องออกแค่นิดเดียวเองนะครับ ช่องออกนี่คือตัวไฮไลท์เลยสังเกตนะครับตามขอบประตูเนี่ยใหญ่มากเนี่ยทำง่ายๆง่ายๆเลยนะครับลองสังเกตดูเอาไม้มาติดไม้ประกอบเนี่ยเห็นไหมช่องเนี่ยเล็กลงหมายความว่าเข้าเยอะออกน้อยหลังจากที่ปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับคุณอรุณหลังจาก
เอาไม้มาติด
ปรับเปลี่ยนเนี่ยทำเล็กลงเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เกิดค่ะก็ของที่กินที่ว่าเคยกินแล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้งก็กลายเป็นว่าประหยัดมากขึ้น
ประหยัดมากขึ้น
ค่ะตังก็เริ่มเหลือ
เหลือไหมเหลือเป็นเพราะอะไรคือขนาดของประตูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ90เซนอาจารย์ก็เลยขยับเข้ามานะไม่ได้รื้อทุบหรือว่าอะไรนะนี่คือการแก้โดยธรรมชาติแก้แบบง่ายๆแล้วที่สำคัญคือได้ผลเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็สุดท้ายจุดนี้จบละประตูหลังก็คือเปิดออกประตูหน้าเปิดเข้าประตูหลังเปิดออกนี่คือถือว่าสุดยอดละบ้านนี้อยู่คำว่ารวยรวยแล้วก็รวยเกิดขึ้นแน่นอนโดยใช้หลักอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบฮวงจุ้ยพลิกชีวิตสามารถถ้าต้องการติดต่ออาจารย์นะครับ
ค่ะ ไม่ได้รื้อ
098-262-4655 655 นะครับ 098-262-4655 ถ้าต้องการเชิญอาจารย์ไปดูสามารถติดต่อก็ที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้นะครับ